กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าคำเนาะค่ะ ป้าคำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ามีวัยรุ่นเนาะค่ะ ตีกันเนาะค่ะ แล่นมาเนาะค่ะ กะมีคนหนึ่งเนาะค่ะ วัยรุ่นคนหนึ่งกะแล่นมาเอาปืนเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาปืนถมไว้เนาะค่ะ ความฝันของป้าคำสิเป็นจังไดเนาะค่ะ เป็นไปเป็นมาแนวใด กะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าคำพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เดินทางมาหาป้าคำเนาะค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลข แนวทางความฝันอีกคือเก่าแล้วค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
งวดนี้ป้าคำเพิ่นก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขของคุณป้าสิเป็นตัวใด ก็ให้คุณป้านี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ฝันว่าอาวเพิ่นเฮ็ดแคร่ให้เขา เพิ่นเฮ็ดเตียง เตียงน้อยๆ น่ะนะ เตียงก็เป็นสี่เหลี่ยมนั่นล่ะ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดมุงหลังคาแล้ว เพิ่นว่าเจ้าของเขาบ่เอา ก็แม่น ก็เขาเอาอยู่ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่าเขาบ่เอา เพิ่นว่านะ
ค่ะ
เขาบ่เอา สิเอามาให้พ่อใหญ่เป็ด พ่อใหญ่แป๋ง เพิ่นว่าจั่งซี้ เอามาให้พ่อใหญ่แป๋งก็ขายแล้ว 2,000 เพิ่นว่าจั่งซี้ โตก็เลยฮ้องดูไปใส่พ่อบ้าน พ่อใหญ่ เจ้าสิเอาอยู่บ่ เอาตั๋ว เพิ่นว่าจั่งซี้ เอาตั๋วมันถืก เพิ่นว่าจั่งซี้ 2,100 เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้หามมาจากบ้านเลขที่อัน บ้านเลขที่ 10
บ้านเลขที่ 10
แม่น หามมาจากพุ้นล่ะ เพิ่นก็มาไว้นี่กับเมียเพิ่น อันเอาให้บักแขว เพิ่นว่าแนวเพิ่นเอิ้นกันจั่งซั้นเนาะ เอามาให้บักแขว เพิ่นว่า โตก็เลยว่า โอ้ย แฮงแต่บ่มีเงิน จะเอาอยู่เฒ่าพ่อใหญ่ เอาละ เพิ่นว่าสิ มันถืก เพิ่นว่า 2,100 เพิ่นว่า 2,000
มันถืก เพิ่นก็เลยเอาว่าบัดนี้
เพิ่นก็เอา เพิ่นก็เอา ก็เลย อันนี้บัดนี้เขาก็เอาอันนี้แคร่มาไว้แล้ว เขาไล่ตีกันมา เขาไล่สิฆ่ากัน
วัยรุ่นบ่คะป้า แม่น วัยรุ่นไล่ตีกันมา
ตีกันมา บัดนี้เพิ่นว่า เพิ่นก็กลับสู่เขา เพิ่นกลับสู่เขา มันมาฝังอัน เพิ่นว่าปืนเสือเก่านั่นฝังอยู่แถวนี้ล่ะ เพิ่นว่า มันก็มาดึงเอา ดึงขึ้นมา ก็เลยมาหัวขวนปืนมันอยู่
ค่ะ
อันแล้วมันจะมา เพิ่นสิเอาสู่เขา ปืนเพิ่นนั่น ปืนหักตัว มันหักเคิง
เป็นหักเคิง
มันหักเคิง ฝักมันก็ไป เพราะฝักมันหักออกแบบเฮาหักอันลำกล้องออกนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหัวขวนเหลื่อมงามขนาดแดงจึ่งขึ่ง ฝักมันนั่น
โอ้
ก็เลยว่า
แบบว่าสิเหมือนใส่บ่ได้นั่นบ่คะ
ใส่บ่ได้ แบบสิใส่บ่ได้นะ แต่ว่าเพิ่นจะเอาสู่เขา โตก็เลยหัวขวน
ค่ะ
ว้าว ก็เลยว่าปืนหักก็สิเอาไปสู่เขา ปืนเสือเก่าฝังไว้มันโดน ว่าซี่
ค่ะ เป็นวัยรุ่นจักคนค่ะป้า
ห้วยหลายนี่เดียว กดว่าอันมีหลายคนเด็กน้อยบ้านเฮามันไล่มันไล่มามันว่ามาฝังไว้นี่ได้อันเสือเก่าเพิ่นมาฝังไว้เพิ่นเอาไว้ให้
โอ้ อืม
เพิ่นให้ฝังเพิ่นว่า
ค่ะ
ฝังไว้เอาขึ้นมาโอ้ยจะแม่นเพิ่นสิสู้เขาจะแม่นเพิ่นสิสู้ไว้ได้เนาะว่าอันปืนหักครึ่งตัวว่า
ตี ค่ะ
ก็หัวขวนมันจะหัวขวนทำไมใหญ่เพิ่นว่าปืนหักก็ดีคือกันล่ะเพิ่นว่าจังซี่
อืมเขาไล่เพิ่นมาเขาไล่มา
เขาไล่มาเด็กน้อยม่วนมันมาเอาปืนโตฝังไว้
บัดนี้พวกเขาไล่นั่นเขามีอาวุธแบบใดแน่
เขาก็มีมีดมีปืนคือกัน มีมีดมีปืนมีอันนี้คือกันไล่มาบัดนี้มันมาขวดเอามันก็ เอาเบิ้งเอาปืนอันเสือเก่ามันมาฝังไว้ให้ฝังไว้
ฝังไว้ข้างบ้านป้านี่บ่
ข้างไว้ข้างนี่ล่ะ จังว่าย่างตื่นมายามมื้อเช้าคิดว่ามันแม่น
อืม
<laughs> เด็กน้อยมาฝังปืนไว้บ่คิดว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าปืนเสือเก่าปืนเสือผมเพิ่นว่า
อืม
ฝังไว้ปืนโบราณ
ค่ะ
เพิ่นว่า
ควัดขึ้นมาเพิ่นก็มีปืน
เลขตัวเก่ามี พวกมาเพิ่นไล่มาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ยิง
ค่ะ
เด็กน้อยหมอนี่มันสู้ก่อน หมอนี่สู้ก่อนเพิ่นว่าปืนเสือเก่าเพิ่นว่ามึงสิเอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเพิ่นมาหักเราก็เลยว่า หัวขวนเพิ่นหัวอีหลีอีหลอนี่
ค่ะ
หัวขวนเพิ่นว่าอันปืนหักก็เอาสู่เขาเป็นหยังคือเอาปืนหักสู่เขาก็เลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
หักก็สู้ได้อยู่ดอกไม่ใหญ่เพิ่นว่า
อืมสู้ได้เพิ่นว่าเนาะ
เออ
สงสัยหรือว่าเลขมันสิมาตัวเก่าบ่ปะ
เลขตัวเก่ามีแปด
อ๋อมีแปด
มีแปด
เนาะ
บัดนี้ในความฝันนั่นเพิ่นได้ฆ่าได้ตีกันบ่บัดนี้
บ่แน่เนาะ
บ้านนี้เพิ่นก็สู้แล้วเอาปืนห่างสู้เขาก็หนีเพิ่นว่าเขายกขึ้นมาเขาก็หนี
เขาย้านอำนาจว่าปืนสินะ
เขาย่านอำนาจเพิ่นว่าเพราะว่าปืนเสือเก่ามันเคยฆ่าคนเด้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่า488บ่844บ่
เพราะว่าปืนหักเนาะค่ะเนาะหักครึ่ง
แม่นปืนมันหักครึ่งนะ
มันก็สิเหลือสี่เนาะ ค่ะ
488
844นั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่า 8น่ะมันหักออก
844
844
ครึ่งเด้
แม่นค่ะค่ะ
8นั้นหักออกครึ่ง
ก็สิเป็น844เนาะค่ะเนาะ
จังว่าหัวขวนฟักปืนเพิ่นเหลื่อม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 แดงแดงน่ะนะสีแดงแดงตัวกับหัวขวนโอ้ยมัน
คุณป้าเพิ่น
แต่อันนี้มันก็ย่านอำนาจแหละเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้คน ผู้เพิ่นมาควัดเอาปืนนั่นมาขุดเอาปืนนั่นรู้จักเพิ่นบ่คุณป้า
นี่บักหำนี่ บักหำลูกยายสมปอง
อืม โอ้ค่ะ
มันสู้กันมันสู้กันมันว่าอะไรมาหูแต่บักนี่ผู้เดียวเนี่ยแหละมันว่าปืนเสือเก่าเขาให้ฝังไว้มันว่า
ค่ะ รู้อายุเพิ่นบ่คุณป้า
ค่ะ
โอ้บ่ฮู้แล้วเนาะ
บ่รู้เนาะแต่ว่า
บ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังดอก
มามีเรื่องมาขุดเอาปืนนี่ขุดเอาอยู่บ้านป้าเนาะ
ข้างบ้านนี่ล่ะ
ข้างบ้าน บ้านเลขที่คุณป้านี่บ้านเลขที่เท่าใด
39ค่ะ
39เนาะค่ะ แต่ว่าคุณป้าว่าเพิ่นควัดขึ้นมาแล้วขุดขึ้นมาแล้วปืนนี่หักครึ่ง
ปืนมันหักมันหักออกจากกัน
แต่ว่า ก็ยังเอามาสู้เขาได้
เอาสู่เขาได้มันย่านอำนาจมันก็เลยบ่ได้อันนี้ดอกมันก็เลยว่าอันนี้มันก็พากันแล่นหนีนะพวกนั้น
ปืนกระบอกเดียวนี่บ่คุณ
เขาก็หนีกันเบิด
เออมันย่านปืนกระบอกเดียวนี่เขาขุด
ป้า
ดึงขึ้นไม้นี่นะดึงขึ้นไม้กับหัวขวนเขาอยู่
ค่ะ
หัวขวนเขาอยู่บ่แม่นว่าอันนี้ดึงขึ้นมาได้ปืนหักจังได้สิสู้เขาได้สู้ได้อยู่มันก็แล่นหนีพวกนั้นมันแล่นหนีเบิด
ค่ะ
วัยรุ่นมันตีกันมา
ค่ะ
มันไล่กันไล่หมอนี่ล่ะหมอนี่เพิ่นมากวาดเอาปืนอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะปืนบอกหนึ่ง
ค่ะ มันหาเครื่อง
อาจสิเป็น814ก็ได้เนาะ
ว้าย
เพราะว่า
บ่ฮู้
814
ปืนบอกหนึ่งเนาะคุณป้าเนาะ
แล้วตัวน่ะ ปูนบอกหนึ่งมันก็สิไป
ค่ะ
แม่นค่ะ
814
เอากัน
กะบ่แน่เนาะค่ะ
ไว้นำเนาะ
418 ก็ได้
กันไว้ค่ะ
ค่ะ
481ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ก็หมุนเอาเนาะ
ค่ะ
หมุนเล่นตัดเล่นเอาในนี้
อืม
ค่ะ
ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณ
ตัวเก่ามานี่แท้เพราะว่าปืนเสือเก่าเพิ่นว่านะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปืนเสือเก่าดึงขึ้นมาเพิ่นมาหัก
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้คุณป้า ย้อนกลับไปฝันแรกเนาะฝันที่ว่าเขามาขายแขกให้บัดนี้ผัวเมียเขาหามมาให้หามมาส่งฮอดบ้านนี่บ่คะ
หามมาให้ หามมาส่งนี่แหละนั่นมาว่าง ถนนนี่ติดต่อหน้าบ้านบ้านเลขที่ปลายบ้านนี่แหละ
อื
เพิ่นว่าสิ
อืม
ม
เอามาให้เพิ่นว่าเจ้าของเขาให้เฮ็ดสองหลังแล้วเขาบ่เอาเพิ่นเขาให้เอามาให้พ่อใหญ่แขวหลังนึงเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
อืมค่ะ
คนที่มาขายแขกนี่ก็เป็นคนรู้จักกันนี่ล่ะ
รู้จักกันพี่น้องกับของนี่ล่ะ
อยู่ในบ้านอ๋อเพิ่นอายุจักปีคุณป้า
64
64 ปี
64ปี
เนาะค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่คุณป้านี่ก็สำคัญทั้งสองฝันเลยเนาะคุณ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ป้าเนาะ เพราะว่า
มึง
ฝันแรกนี่
สิถือได้บัดนี้สิถือก็ได้นะ
อืมคนคิงลูกค่ะ
ค่ะ เพราะว่าฝันแรกนี่เขาก็หามมาส่งฮอดเรือนเนาะแต่ว่า
เอามาให้งานแล้วล่ะ
เขาขายให้นี่
2,000
2,000
2,000น่ะมันก็เลยถามว่าพ่อใหญ่เฮาบ่มีเงินเฮาสิเอาอยู่บ่เอาตัวเพิ่นว่าขายแค่2,000น่ะมันถูกเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมแต่ว่ามันถูกก็แสดงว่า
20
อืม
มันสิออก0220ก็ได้เด้
อาจสิมา20ก็เป็นได้เนาะคุณป้าเนาะ
อืม
ค่ะ
2002ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ มันก็บ่แน่บ่นอน
2002
เพราะว่า
ล่ะ
ในความฝันของคุณป้านั่น ถามคุณลุงว่าเอาบ่คุณลุงว่าก็เอาแล้วเนาะ2,000มันถูก
มันถูกเราก็ว่าเอาเราก็ว่าเราก็
ค่ะ
ค่ะ
เอา
ค่ะ
เราก็เอาเด็กน้อยก็ไล่ตีกันมาบัดนี้เอาแค่มาวางไว้แล้ว
อืม อืม
น้อยไล่ตีกันมาเอ้าว่า อันคือมันไล่ตีกันคือไล่อันไปตาย่านแต่ก็เลยว่านะ หมอนั่นมาก้มลงขวดเอาปืนขวดเอาปืนมึงสิสู้เพิ่นว่าพวกนั้นก็บ่หันหอดยิงบ่หันหอดตี
ค่ะ
ย่านอำนาจ
แตกหนีเบิด
ของหมอนี่หนีเบิดแลนหนีเบิด
อืม
ก็หัวควันปืนหมออันเอาขึ้นมาอยู่มันหัก <laughs> ยังว่า
เป็นออกสีแดงๆว่าปะ
เอ้ย แม่นสีแดงอะล่ะฟักมันนั่นมองด้ามมันน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยว่าจังไดจะไปสู่เขาได้สู้ได้ยี่ดอกมันว่าหนีก่อนหนีก่อนมันว่ามันห้องไปแซ่มันก็แล่นหนี
ค่ะ
แล่นหนีไปแซ่ที่ละ มันตัวละเพิ่นว่าอันสู้ได้เพิ่นว่าอันปืนหักก็สู้ได้เพิ่นว่าที่หมอเพิ่นกดขึ้นก็ได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสู้ได้
ค่ะ
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นก็หนีแล้ว
เออเอาขึ้นมาแล้วมันก็ยานอำนาจปืนแหละ
อืม
หลังจากที่เพิ่นพากันแล่นหนีแตกหนีเบิดแล้วก็ รู้เมื่อเลยบ่คุณป้า
เมื่อเลย
อื
ก็เลยมาเว้าให้พ่อใหญ่ฟังอยู่มื้อเช้านี่ว่า โอ้ย ข้อยฝันเห็นปืนเด้อพ่อใหญ่ เสือเก่าเพิ่นมาฝังไว้ ปืนเสือผม พ่อใหญ่เสือผม พี่น้องเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จั่งว่าตื่นขึ้นมามื้อเช้านี้มาหดสวน เข้าไปหดสวนก็มาเลาะหาหม่องเขาฝัง คือว่ามันเป็นจริง
นี่เป็นพี่น้องของคุณลุง
พี่น้องป้านำนี่แหละ
ค่ะ
พี่น้องแต่เก่า
อายุเพิ่นจักปี
โอ้ย แล้วตายเขาฆ่าตายอยู่บ้านไฮตากตั้งแต่คราวใดคราวไร ตั้งแต่ป้าโรงเรียน
ถ้าได้ขึ้นชื่อว่าเสือนี่ก็บ่ธรรมดาเด้เนาะ คุณป้าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอายุบ่ฮู้
อายุบ่ฮู้แหล้ว แต่ว่าเอิ้นลาวน้าตะกี้นั่น
ก็เฮิง
น้องเป็นน้องแม่ เออ
แต่ว่าฉายาของเพิ่นคือเสือผม
แม่น เพิ่นว่าปืนเสือเก่า ปืนเสือผมได้ฝังไว้ ผมมันว่าบักหำนี่
ค่ะ
บักหำนี่ก็บ่ฮู้อายุมัน
ก็แปลกเนาะคุณป้าเนาะ
แม่น ฝัน ถืกหวย ถูกหวย
แต่ว่าน่าสิมีโชคล่ะ แคร่เขาก็เอามาส่ง
เออ
บาดนี้ปืนก็อยู่บ้าน
ปืนเขามาฝังอยู่ในนี่มาฝังเขามากวาดขึ้นเอา
ค่ะ
ก็เลยหัวขวัญปืนอยู่
ค่ะ
มันก็ถือ มันก็เหลื่อมมองๆ อยู่ปะ มัน เหล้ามันก็เหลื่อม เพราะเหล้ามันงาม สีงาม ตัวก็เลยว่า โอ้ย เขาย้านอำนาจ เขาก็หนีเลยเว้ยว่า ครับ ครับ เพิ่นว่า
ค่ะ บาดนี้
หมอตัวเลข จักไปจังใดมาจังใด หมอนั่นก็ได้
ตัวเลขที่คุณป้าให้แนวทางมานี่ มักตัวใดแฮงกว่าหมู่คุณป้า
โอ้ย มักตัวพุ้นแหละ ตัวหักเคิ่งพุ้นแหละ ก็ 81 นี่ก็มักเด้อ 814 นี่ 814 ก็มัก ตัวมักแฮงนั่น 844 นี่มักแฮง
มักแฮงคือ 844 เนาะคุณป้าเนาะ แต่ว่าม่วนนั่นก็กันๆ ไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะ พิจารณาเบิ่งค่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณป้าก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณป้าหลายๆ เนาะค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลข ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของป้าคำเนาะค่ะ ป้าคำนี่เพิ่นฝันว่ามีคนหามแคร่มาขายให้เนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ 844 814 20 บ้านเลขที่ป้าคำก็ 39 เนาะค่ะ อายุคนมาขายแคร่ก็ 64 ปีเนาะค่ะ บ้านเลขที่คนหามแคร่มาเนาะค่ะ ก็ 10 ค่ะ 1 เมษายน 2567 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ